ผมเองก็ดื่มทุกวัน นะ ยาโบราณ แต่ผมเชื่อวันนี้มันไม่โบราณ มันใช้ชื่อว่ายาโบราณ แต่มันไม่เป็นยาโบราณเพราะมันเป็นภูมิปัญญา เมื่อ2 วันก่อนผมไปประชุมที่อย.ผมกำลังสร้าง ผมบอกว่าผมเนี่ยเอายาผมเนี่ย ไปทำการทดสอบพิสูจน์แล้วในแลบทดลอง แล้วค้นพบว่า4 เรื่องที่มันมีคุณสมบัติ เรื่องที่1ก็คือ สามารถลดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยมันคือการที่ เกิดจากการที่ เราเนี่ยมีความเครียด พักผ่อนไม่พอออกซิเจนส่วนเกินนู่นนั่นนี่มันเลยเป็น ส่วนเกินเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระที่มันไม่ได้อยู่ในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันลอยไปลอยมาซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีมันมีบวกมีลบมันไปกินเอาไอ้อวัยวะไปดึงเอาอนุมูลตัวอื่นที่เป็น บวกหรือลบที่มันขาดอยู่เนี่ยมันทำให้เซลล์เนี่ยเสียสภาพความสมดุลมันก็จะเพี้ยนเป็นมะเร็งได้นะ อันเนี้ยมันเป็นการไป จัดการคือกำจัดเลย พิสูจน์ในห้องแลบแล้วในหลอดทดลองก็คือว่าไปจำกัดเป็นจัดการเลยอนุมูลอิสระเรื่องที่2ไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงขึ้นและเพิ่มปริมาณขึ้น เรื่องที่3ไปเพิ่ม NK cell NK cell เนี่ยมันเป็นยังไงครับ NK cell คือ natural killer cell Killer cell เนี่ยมันคือเซลล์ในเม็ดเลือดขาวเป็น เซลล์พิฆาตตัวหนึ่งในเม็ดเลือดขาวเวลาเจอเชื้อโรคปุ๊บมันจะกินเชื้อโรคทันที ในญี่ปุ่น ใครที่มี NK cell ต่ำกว่า500 หน่วย ต่อ1 unit ที่เขาไปตรวจสอบนะ ผลปรากฏคนที่มี NK cell ต่ำกว่า500มีความเสี่ยงเป็นมะเร็ง แล้วประเทศไทยโดยเฉลี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเกินพันหรอก ผมไปตรวจ NK cell ผมจะตรวจบ่อยๆผมเมื่อ3 ปีแล้วไปตรวจมาที ผมเพิ่งรู้ว่าผมเนี่ยมี NK cell 3,500 กว่าหน่วย มันมากกว่าคนในมาตรฐานปกติ ผมก็เชื่อนี่ถ้าอาจารย์เกียรติศักดิ์ไปตรวจนี่ก็ต้องสูงเหมือนกัน เพราะอาจารย์เกียรติศักดิ์รู้จักผมมาเนี่ยไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อเลย เจอหน้าเนี่ยสดใสปิ๊งปังตลอดเป็นประกาย เหตุผลเพราะอะไรครับนอกจากกระเป๋าเงินตุงแล้ว นะสุขภาพจิตดีแล้วเวลายังเหลือด้วย เขาบอกว่าไม่มีใครครอบครองเงินกระเป๋าเงินสุขภาพและเวลาเท่าตัวเราเองก็หมอที่ดีคือตัวเราเนี่ยอาจารย์เกียรติศักดิ์ก็ สมบูรณ์พูนสุขเพราะเป็นหมอตัวเองมีพร้อมทุกอย่างอันนี้เล่าให้ฟังเพราะอะไรครับมันเกิดขึ้นแล้วจากสิ่งที่ผมเนี่ยสร้างผลผลิตที่เป็นความภูมิใจภาคภูมิใจของผมว่าเฮ้ยขนาดคนที่จากไปก็ยังมีรายได้คนที่อยู่ ก็ยังมีรายได้ มันเป็นระบบที่สมบูรณ์จากการสร้างมา ผมเล่ามาถึงตรงนี้ว่า NK เซลล์ที่เพิ่มแล้วเนี่ยแล้วผมเอา NK เซลล์ที่เลี้ยงกับน้ำยาโหย่งเหิงเนี่ย ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็ง4ชนิด มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้มะเร็งตับและมะเร็งเต้านม เชื่อไหมครับ96ชั่วโมงจากการเลี้ยง ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ 90% นี่คือเกิดขึ้นนะ และน้ำยาเท่าไหร่ครับ30 ml เท่านั้นที่ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งฆ่าได้ นั่นหมายความว่าในหลอดทดลอง แต่ในร่างกายจริงเนี่ยเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดซึมเข้าไปมันอาจจะเข้าไปไม่ถึงโดยตรงถูกไหมไม่เหมือนหลอดทดลองที่ใส่ไปตรงๆมันกว่าจะไปผ่านการดูดซึมกว่าจะไปถึงดื่มไป30อาจจะเหลือแค่3ก็ได้ ถูกไหมครับที่เหตุผลว่าต้องดื่มเยอะขึ้นมาหน่อย อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวกลับไปดื่ม30วันละเป๊กทำไมไม่ดีขึ้นถ้าดื่มเมนเทนดื่มไปแต่ถ้าดื่ม เยอะๆมันเพื่อการรักษา